ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
โชว์หวานกันไม่มีพัก เวียร์ ศุกลวัฒน์อวดภาพจากกล้องฟิล์มที่เบลล่าราณีถ่าย บอกได้คำเดียวว่าดี ขยันทำให้แฟนคลับฟินกันหนักสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าราณี ที่ทั้งคู่นั้นมักชวนกันออกทริป พร้อมกับผลัดกันถ่ายรูป และลงให้แฟนๆได้ดูทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้ลงรูปในอินสตาแกรมของตนเอง ที่บอกเลยว่ารูปนั้นเป็นฝีมือการถ่ายของเบลล่าทำเอาแฟนๆนั้นอดใจไม่ไหวต้องเข้ามาแซว โดยหนุ่มเวียร์นั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า มาแล้วฝีมือการถ่ายด้วยกล้องฟิล์ม หนึ่งสามห้า ขอบคุณเบลล่า บอกได้คำเดียว ดี สำหรับคนที่รอ photobook ไม่ใช่ไอแลนด์ทำแทนไม่ได้ อดใจรอนิดนึงนะครับ ปลายปีนี้จัดแจ่มๆครับผม